สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการลงสี เครื่องมือตัวนี้นะครับเรียกว่า Live Paint นะครับผมซึ่งปกตินะครับเวลาที่เราลงสีนะครับจะต้องลงในรูปทรงที่ เป็นรูปทรงปิดใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะ เราสร้างรูปทรงมาแล้วแต่ว่าไม่เป็นรูปทรงเปิดนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถลงสีได้ แต่ว่าในกรณีที่บางทีนะครับอย่างเช่นรูปทรงแบบนี้นะครับ ผมให้ให้เป็นสีธรรมดาก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนสีเป็น ไม่ทราบว่ามองเห็นกันไหมผมเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันจะได้มองเห็นชัดนะครับแล้วก็ขยายขนาดให้หน่อย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับผม นี่คือเส้นทั้งหมดสามเส้นใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเราเวลาที่เราจะลงสีเราไม่สามารถที่จะ ลงสีในช่องตรงนี้กับช่องตรงนี้ได้ใช่ไหมครับเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่รูปทรงมันเป็นแค่เส้นสามเส้นนะครับมาตัดกันแค่นั้นเองแต่ว่าเครื่องมือ Live Paint นะครับสามารถลงสีได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับผมผมสร้างสี่เหลี่ยมมานะครับแล้วก็ ตัดเส้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือรูปทรงที่ผมต้องการสร้างนะครับเวลาใช้นะครับก็คือ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Live Paint Bucket นะครับ Live Paint Bucket นะครับจะอยู่ใต้เครื่องมือที่เรียกว่า Shape Builder Tool นะครับ นี่นะครับ Live Paint Bucket เราจะใช้ Live Paint Bucket นี้นะครับร่วมกับ Swatches นะครับผม วิธีการนะครับคือเราเลือก Object นะครับกลุ่มทั้งกลุ่มเลยนะครับผมที่เราต้องการลงสีจากนั้นมาคลิกที่ Live Paint Bucket นะครับ แล้วก็มาเลือกที่สีที่เราต้องการลงนะครับ เช่นสองผมจะลงสีสองสีนี้นะครับสลับกันคือสีส้มกับสี สีส้มกับสีส้มอ่อนนะครับสลับกันผมคลิกที่สีส้มก่อน จากนั้นก็ทำการ อย่างนี้นะครับผม แล้วผมก็เลือกสีส้มอ่อน นะครับ พอหลังจากที่ลงสีเสร็จแล้วนะครับสมมุติว่า ผมอยากจะเอาเส้นออกนะครับผมสามารถที่จะเลือกทั้งหมดแล้วก็ ติ๊กตรงนี้ได้ครับผม เส้นก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรายังดัดแปลงรูปทรงอะไรหรือว่าจัดการรูปทรงไม่ได้นะครับทุกอย่างยังรวมเป็นกลุ่มเดียวกัน ถ้าอยากแยกทุกอย่างออกเป็นอิสระจากกันนะครับให้ คลิกไปที่ Object แล้วก็คลิก Expand นะครับผม แล้วก็โอเค อีกทีนะครับผมอาจจะเร็วไปนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ Object แล้วคลิก Expand มันจะขึ้น Pop up มานะครับผมแล้วก็คลิกโอเคไปเลย นะครับ จะสังเกตว่า สามส่วนนี้นะครับ มันโดนแยกกันเป็นอิสระเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้สมมติว่าผมจะลงสีเพิ่มนะครับ ผม ทำเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่สีให้นะครับ จะได้มองเห็น อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกทั้งหมด ผมก็ใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือ Live Paint Bucket นะครับ แต่คราวนี้ผมจะเพิ่มเป็นลายสี เป็นเปลี่ยนเป็นสีสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนสีตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสี่สีนะครับผม นี่นะครับ สีสีตรงนี้ เวลาการลงสีใช่ไหมครับ สังเกตนะครับ เวลาที่ผมคลิกลงไปนะครับผม แล้วผมใช้คีย์บอร์ดนะครับ ใช้แป้นคีย์บอร์ดเลื่อนไปด้านขวามือนะครับ สีที่อยู่ใน swatches ก็จะเลื่อนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ผมเลื่อนไปอีก ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเลื่อนไปด้วย เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเลื่อนไปด้วยนะครับ ซึ่งมันทำให้เราประหยัดเวลา ในการ เลือกสีมาลงได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะเราไม่ต้องคอยที่จะไปจิ้มสีทีละนิดทีละนิดนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับบางท่านนะครับ ที่อาจจะยังไม่คุ้นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการ แบบชั่วชั่วคราวไปก่อนก็ได้ก็คือใช้วิธีจิ้มนะครับ แล้วก็มาจิ้มอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน ไม่มีกฎตายตัวครับว่าต้องทำแบบไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเอาสีออกนะอ่าเอาเส้นออกนะครับ ก็แค่เลือกทั้งหมดแล้วก็ เอาสีออก แล้วก็ อย่าลืมไป expand มาด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่ามันจะได้ แยกเป็นอิสระจากกัน อันนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการลงสีแบบ Live Paint นะครับ จะเห็นว่าเราไม่จำเป็นจะต้องให้รูปทรงนะครับ มัน ชิดสนิทกันก็ได้นะครับ แค่เป็นเส้นที่มันตัดกันแล้วเป็นรูปปิดนะครับ เราก็สามารถลงได้ ถ้าเกิดเป็นรูปอย่างนี้นะครับ อ่า สีไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ขอขอเปลี่ยนสีหน่อย สมมุติว่าเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะลงสีบริเวณนี้นะครับ ลงไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าเส้นมันไม่ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า เรา ใช้เส้นนะครับ แล้วเส้นมันปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ Live Paint ได้ครับผม แล้วก็ลงคลิก สีนะครับ แล้วก็ลงไปได้เลย เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ Live Paint นะครับผม เพราะฉะนั้น Live Paint จึงเหมาะกับงานที่เป็น character ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอร่างรูปสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงสีแบบ Live Paint กัน โอเคครับผม อันนี้เป็นร่างคร่าวๆนะครับ จะดูซับซ้อนมากกว่าเดิมอีกนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองลงสีกันนะครับ ว่ามันแท้ที่จริงมันคือรูปอะไรกันแน่นะครับ อันนี้ผมพยายามจะให้มันเป็นสิงโตนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ วิธีการลงนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับแบบร่างนะครับ ผมก็มาดูกันนะครับว่า ไอ้รูปที่เห็นอยู่ข้างหน้าในแท้ที่จริงแล้วมันเป็นรูปอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวมาลงสีกันเลยละกันครับ เราก็เลือก ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราต้องการจะลงสี จากนั้นไปที่ Live Paint Bucket นะครับ แล้วก็ไปเลือกสีที่เราต้องการนะครับ ผมจะเลือกสีส้ม น่าจะส้มแดงๆก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ อ่า นี้นะครับ อันนี้เส้นไม่สนิทนะครับ มันก็เลยขาดไป แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตซูมเข้าไป พอซูมเข้าไปนะครับ ก็จิ้มนะครับ แล้วก็ลงสี ส่วนหน้านะครับ หน้าน่าจะเป็นสี อ่า ผมขอ คือไม่จำเป็นจะต้องเอาสีในนี้ก็อย่างเดียวก็ได้นะครับ สามารถเลือกสีจาก ที่อื่นได้ ส่วนตัว ตัวน่าจะเป็นสีน้ำตาลไหม ผมไม่แน่ใจ อ่า ใส่สีน้ำตาลให้หน่อย นี่เป็นสีแดงนะครับ โอเค จะมีส่วนหนึ่ง อ้าว โทษนะครับ หายไปเลย อ่า อย่างนี้นะครับ โอเค ยังมีตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ลง ตรงนี้ต้องเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ก็ลงเป็นสีแดงไป พอลงเสร็จนะครับ ผมก็เอา expand มันครับผม อ่ะอย่าพึ่งนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมจะเอาเส้นออก ผมก็ติ๊กที่เส้นออกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ไป expand นะครับ เสร็จแล้วผมก็อ่ะใส่ใส่ตาให้หน่อยนะครับ จะได้ดูน่ารักขึ้นมาหน่อย ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับผมตอนนี้ อ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมก็อ่าเป็น character นะครับผมที่น่ารักน่าชังมากนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของการลงสีแบบ Live Paint นะครับสำหรับใครที่มีฝีมือการวาดภาพที่สวยๆนะครับ ก็เอามาทำอวดผมบ้างนะครับผม แล้วก็วิธีการ Live Paint ก็มีแค่นี้เองครับ
สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ